สบายดีเมื่อนี้น้องซิมะอัดคลิปสอบถามไอ่ทีเฮียนมหาวิทยาลัายเดียวกันสบายดีไอยมากกินมักไม่กับผักแนวใดผมชอบกินผักคะน้าแล้วก็แค่หรอกครับแล้วผลไม้ชอบกินทุเรียนกับองุ่นครับมักไม่กับผักที่ไอ้คนนี้มาก,กินผักก็คือ หัวการลดกับภากการนะส่วนหมากไม่ก็คือหมักทั่วเลียนกับหมักแร้แสงอาหารกับเครื่องดื่มที่ไอามากินคืออย่างอาหารที่ผมชอบกินนะครับก็คือมีส้มตำเดี่วบองสลัดแล้วก็ลาบเนื้อครับส่วนเครื่องดื่มก็คือชอบดื่มโคกแล้วก็ชอบดืนไอติม ก็เบียร์ครับอาหารกับเครื่องดื่มที่ไอคนนี้มากินก็คือตำมะคงลาบซีนเจ้าบองยำสลดัดส่วนเครื่องดื่มสิเป็นโคกเบียร์กับกะแลมไอ้มาแต่งตัวแนวไรชอบใส่เสื้อยืดกระเกียงขายาวรอง,ทงเท้าผ้าใบครับ การแต่งตัวที่ไอคนนี้มักแต่งก็คือใส่เสื้อเงืดสทรงพายาวกับเกือบมือนี้ขอขอบใจไอไหลายๆเด้อสบายดีคำศัพท์ที่น้องเอามาจากบทที่หากับบทที่หกมีทั้งหมดสิบหาคำอันแรกมาจากหมวดพักคือคำว่า หัวกาลุดกับภากานนา 2. เอามาจากหมวดพวลไม้คือหมากทุเรียนและหมากแร้แสง 3. เครื่องแต่งกายคือคำว่าเสื้อยืดเสื้อกันหนาวสูงยีนเกิบสเป็นหมวดอาหารคือคำว่าตำหมักหุ้้ง ลาบซีนเจลบองย้ำสลัดสุดท้ายเป็นเครื่องดื่มคือคำวา่าโคกเบียร์กะแลมขอบใจได้หลายเด้อ